เป็นไงบ้างวันนี้เอา
ก็
บอกหน่อย
อืดๆหน่อยครับเยอะนานครับ
คือ มันหยุดไปนานขนาดไหน
ประมาณสองสองเดือนกว่าครับ
เพราะเป็นเพราะอะไรถึง
ซ้อมแล้วก็ไข้แล้วก็
อ๋อเพราะว่าไม่ค่อยเห็นมา
ไม่ได้ขยับร่างกาย
อ่ามานี่ก่อนโอ้โหเอาแล้ววันนี้เราเอาหมดยกไทยมามั่นใจไหม
ก็มั่นใจอยู่ครับ
มั่นใจยังไงครับ
ยกห้าผมได้เยอะครับ
ยกห้าเลยแล้วยกสี่อ่ะ
ก็ยกสี่ก็สูสีแต่ผมมีแพ้แตกครับ
อ๋อ อ๋อมีแผลแตกตรงนี้นะ ก็เลยหมดยกไทยเนี่ยเราพอใจเกมเอ่อการชกขนาดไหนวันไฟไฟนี้
พอใจอยู่ครับก็ ถือว่าผมพอใจผลงานอยู่ครับ
เอ่อมีจุดไหนที่ที่ที่เราต้องไปแก้ไขไหมมีอื่นๆหน่อยหรือเปล่า
ก็อืดหน่อยครับซ้อมน้อยไปหน่อยครับ
อาชีพเท่าไหร่วันนี้
ก็เป็นแสนแล้ว
โอ้โหเป็นแสนเลยคู่ต่อสู้เขามีอะไรที่ทำให้เราเอ่อเสมอวันนี้เรา
พี่ก็แข็งแรงมากครับ
แข็งแรงนะได้ดูแข็งแรงนะ
กระดูกก็แข็งมากครับ
หมดแล้วสี่คิดว่าจะกลับมาได้ไหม
ก็
กลับมากลับมา
ผมว่าสูสีครับยกสี่ก็สูสี
เออหมด
ยกห้าผมก็มาเดินมาเตะได้ครับ
แสดงว่าเรามั่นใจว่ายกห้าชิงดำคิดว่าทำได้
ใช่ครับ
อ๋อเอาอยากจะบอกอะไรกับแฟนมวย
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับวันนี้ทำได้เสมอครับก็ขอโทษพี่
อ่า
ด้วยครับที่ยอดมากเลยครับ
อ่ามีโอกาสมีโอกาสอยากจะเจอเจอใหม่ไหม
ก็มีโอกาสก็ ขอโอกาสอีกครั้ง
พิกัดเก่าเนาะ
ที่หลัง
เอาละครับผมอ่ะมา